กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี อ่าคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ อ่าครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ มาพบเจอกับแอดวิไล อ่าคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กลับมาในคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ ถือว่ามาแบบด่วนๆกันนะครับ อ่าเป็นตัวเลขมีที่มานะครับ อ่า เอฟ ซี อย่าเข้าใจสับสนนะครับ คือตัวเลขมีที่มานี่นะครับ มาหลายสายนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือบางเทียนะครับ ตัวเลขมีที่มานี่ อ่ามาสองสามสายนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ต้องเบิ่งให้เข้าใจนะครับ เบิ่งตัวเลขให้เข้าใจเบิ่งละเอียดนะครับ จะไม่เหมือนกัน อ่าบางคลิปจะเป็นตัวเลขมีที่มาล่างนะครับ ตัวเลขมีที่มาบนนะครับ ครับเราต้องเบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ อันนี้นะครับถ้าคลิปนี้นะครับถ้าแอดวิไลก็ได้มาแบบใหม่ๆกันนะครับ ตัวเลขมีที่มาบนอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับล่าง นะครับ จะมาหลายสายนะครับ เอฟ ซี เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางนะครับ อ่าสำหรับตัวเลขมีที่มานะครับ จะมาหลายสายนะครับ ให้เบิ่งกันให้ดี อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตัวเลขมีที่มาบนอย่างเดียว ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจกันบอย่ำบอกเลยว่าบอกล่วงหน้า เอฟ ซี เลยว่ามีแค่สองคู่ นะครับ มีแค่สองคู่แค่นั้นนะครับ ได้มาใหม่ๆสดๆนะครับ รีบเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี เป็นโค้งสุดท้ายกัน เอาครับ มักชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางแอดวิไลนะครับ จะได้มีกำลังแรงใจ หาคลิปแนวทางฝากตอน เอฟ ซี กัน สำหรับเรื่องของตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักแต่ละค่ายกันนะครับอ่าเฮากับมาเบิ่งกัน อ่าครับมาเบิ่งนำกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับอ่ามาเขียนตามกันเลยสำหรับเรื่องตัวเลขแนวทาง ตัวเลขมีที่มานะครับ มาโค้งสุดท้ายกันเลยจะถูกอกโดนใจกันบอ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวแอดไปไล่นะครับผ้าเขียนตามเลย ตัวเลขแนวทางนะครับ มารอลุ้นกัน แต่ว่าแอดวิไลว่าถูกใจแน่นอนนะครับ มีแค่สองคู่แค่นั้นนะครับอ่ามีสองคู่แค่นั้นนะครับ อ่ากลับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ อ่าคิดว่าน่าจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี แน่นอนนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็ถือว่า เริ่มทยอยนะครับโค้งสุดท้ายกันแล้ว อ่าบนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ อ่าเลขวิ่งสองตัวนะครับสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับอ่ามาเบิ่งกัน ครับวิ่งนะครับ เขียนตามเลยเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับวิ่ง สอง กับ เจ็ดนะครับวิ่งสองกับเจ็ดนะครับ เลขมีที่มานะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับเลขมีที่มาจะมีหลายสายนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่าครับจับคู่นะครับคือแอดวิไลบอกนะครับมีแค่สองคู่แค่นั้น อ่าคู่แรกครับ สอง หนึ่ง คู่ที่สองครับเจ็ด สอง อ่าแค่นี้นะครับ มีสองคู่นะครับ อ่ามีสองคู่นะครับ อ่า มักชอบถืออกโดนใจกันบอนะครับแคปหน้าจอพิจารณากันเลยถ้ามักถ้าชอบนะครับ อ่ามาเบิ่งเลขวิ่งตัวเน้นกันนะครับ เพื่อนเน้นตัวใด ตัวเลขมีที่มานะครับ เด่นไปที่เจ็ดนะครับ สองเป็นตัวรองครับสำหรับเลขวิ่ง นะครับเด่นเจ็ด สองเป็นตัวรองนะครับ อ่าสุดสองตัวครับมีสองหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็วงกลมไปที่ เจ็ดสอง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีครับเป็นบนอย่างเดียว นะครับบนอย่างเดียว แต่ว่าแนวทางรัฐบาลไทยครับมีบนมีล่างอ่า แล้วแต่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จะพิจารณาเอานะครับอ่าแต่ว่าเพิ่นฟันมาบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับอ่า ถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันแน่นอน เพราะว่าแนวทางนะครับถือใจคนงบน้อยนะครับอ่าแนวทางบอลายชุดนะครับ อ่าสำหรับเลขวิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่มัก กระจัดเลยนะครับอ่าหา สำนักที่แม่นๆมาประกบล่องเบิงนะครับ เด่นไปที่เจ็ดนะครับ อ่าสำหรับเลขวิ่งของเพื่อนนะครับเด่นไปที่เจ็ด พิจารณาเอานะครับ เอาครับตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับ มีที่มานะครับบนอย่างเดียวย้ำอีกรอบนึงว่าเป็นบนอย่างเดียว วิ่งสองกับเจ็ดเด่นไปที่เจ็ด สองเป็นตัวรอง อ่าสุดจับคู่ครับมีสอง หนึ่งกับเจ็ด สอง อ่าเพิ่นวงกลมมานะครับก็คือเจ็ด สองเม็ดเดียวแขนแขนเลยนะครับ เอาครับมักชอบจังตามนะครับบ่มักปล่อยผ่านนะครับทางสองนำเสนอเป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ตัวเลขมีที่มานะครับทางเอ็ดวีไลก็คิดว่าอยากเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้แบบด่วนๆกันนะครับส่งมาให้ด่วนๆ นะครับ อ่าเพื่อเฮามีโชคมีลาภนำเพิ่นนะครับอ่าสำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับเฮาก็พิจารณาเอาบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่าน แต่ว่าสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับทางแอดวิไลได้มานี่ก็คิดว่ามีตั้งแต่แบบกันกันหัวกะทิทั้งนั้นนะครับที่เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮานะครับ อ่าครับงวดนี้สัญจรนะครับ เอฟ ซี สัญจรอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับเฮากับพิจารณาเอา นะครับสำหรับเรื่องตัวเลขแนวทาง นะครับมือนี้ทางแอดวิไลจะนำเสนอ ถือว่าโค้งสุดท้ายมาหลายสำนักกันอยู่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามมาชมใหม่ อย่าลืมนะครับ เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้อ่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ให้ลูกให้หลานเฮานะครับ กดกระดิ่งอ่าติดตามไว้เฮ็ดจังใดนะครับเฮาบอกลูกบอกหลานเฮาเฮ็ดให้นะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลง นะครับเฮาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทาง จะมีการแจ้งเตือนอยู่ตลอดนะครับ นั่นก็คือว่าเฮาจะบ่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆนะครับ จากทางช่อง ยิ่งเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ อาจจะมีที่เด็ดจากสำนักต่างๆ เข้ามาเฮากะจะบ่พลาดนะครับ นี่คือเป็นเรื่องที่ แอดวิไลบอกอยู่ตลอดนะครับ เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเฮาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันเอาสุดท้ายนี้จากลากันไปให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ดีมีแฮงครับสุขๆมันๆกันเด้อครับกับ ตัวเลขมีที่มานะครับ หนึ่งมิถุนายนให้ได้เฮกันทั่วช่อง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ